ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm UMI CHANNEL นะคะ วันนี้อูมิจะมาทำวิดีโอ 20 facts about me นะคะ หรือว่า 20 ข้อเกี่ยวกับอูมินะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ที่ข้อแรกด้วยกัน อูมิเนี่ย ชื่ออูมินะคะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าทะเลเนาะ ข้อที่ 2 อูมิเป็นแบบ เป็น Blink ที่แบบว่า บ้า Blackpink หนักมากนะคะมันจะมี Blink หลายเลเวลใช่ไหมอูมิเป็นแบบเลเวลที่บ้าหนักมากอะ คืออาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Blackpink แต่คือแบบความชอบนี่คือแบบเอาไปเลย10เต็ม10อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ อูมิก็เมนลิซ่านะคะลิซ่า Blackpink เป็นคนไทยด้วย support กันเอง ข้อที่ 3 นะคะ อูมิชอบเต้นมากกว่าชอบร้องเพลงนะคะ เพราะว่าอูมิเป็นคนที่ร้องเพลงเพี้ยนมากๆเลยค่ะ คือแบบร้องเพี้ยนจริงๆนะคะ คือแบบร้องไม่เป็น เต้นก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่คืออูมิชอบเต้นนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ อูมิชอบแต่งหน้าและแต่งตัวมากๆมากๆมากของมากที่สุดนะคะ อูมิเป็นคนที่แบบชอบเกี่ยวกับการแต่งตัวมากๆเลยเนาะ ก็เลยจะแบบชอบแต่งหน้าแล้วก็ชอบแต่งตัว แบบสไตล์ตัวเองหนักมาก แล้วก็จะแบบ ไม่รู้สิเวลาเราแต่งหน้าหรือว่าเราแต่งตัวมันทำให้เราแบบมีความสุขอะเหมือนเวลาสมมุติว่าแบบเลือกเสื้อผ้าแต่งหน้ามันแบบระหว่างทำมันสนุกมากๆนะคะสำหรับอูมิเนาะข้อที่ 5 ตัวอูมิเนี่ยไม่ได้เป็นคนชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรขนาดนั้นเนาะไม่ได้ติดซีรีส์เกาหลีแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนาะอูมิจะมีเรื่องที่อูมิว่ามันน่ารักดี ซึ่งก็คือส่วนตัวตอนนี้ชอบนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ติดขนาดนั้นชื่อเรื่องว่า Touch Your Heart นะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยแหละ ถ้าเกิดใครที่แบบว่า ชอบซีรีส์เกาหลีและยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็อูมิแนะนำมากๆเลยนะคะว่าต้องไปดูข้อที่ 6 อูมิเป็นคนที่นอนดึกนะคะ ถ้ามีใครเคยดูไลฟ์ของอูมิเนี่ยก็จะรู้ว่าอูมิเนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนดึก เพราะว่าตอนนั้นอูมิทำเป็นเหมือนแบบ เล่นเกม เป็นเหมือนถามคำถามอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นคนนอนดึก ไม่ได้ชอบแบบไม่ได้อยากนอนดึกแต่คือแบบ คือมันไม่ยอมนอนอะ ข้อที่ 7 นะคะ อูมิเป็นลูกคนเดียวนะคะ ไม่มีพี่น้องอะไรเลยเนาะ คนเดียวเป็นลูกคนเดียวเท่านั้น ข้อที่ 8 เนาะ สิ่งที่อายมากๆอย่างหนึ่งแบบแทบจะอายที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิตเนาะ อูมิอ่ะเคยไปคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์กับเพื่อนใช่ไหมคะ เวลามันเป็นคอนเสิร์ตอะออกก็ต้องเปิดตัวแบบอลังการใช่ไหมจะไม่ใช่อยู่ดีๆเดินเข้ามาแล้วมาเซอร์ไพรส์อย่างนั้น มันไม่ใช่อะเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือตอนนั้นมันตื่นเต้นมากไงคือแบบ แค่ดู MV ที่มีหน้า Blackpink นะจุดนั้นก็แบบจะร้องไห้แล้วอะ ก็เลยแบบตกใจนะเฮ้ยนั่น Blackpink เหรอเพราะเขาอยู่ไกลเนาะแล้วก็แบบกรี๊ดดังมากอะกรี๊ดกันอยู่สองคนอะแล้วอุมิกรี๊ดดังมาก และคือมันไม่มีใครกรี๊ดไง แล้วก็แบบ <gasps> oh my god ก็กรี๊ดไป นั่นแหละ อันนั้นเป็นหนึ่งใน สิ่งที่อุมิแบบขำตัวเองมากๆเลยนะคะข้อที่ 9 อูมิเป็นแบบคนที่เป็น perfectionist อะ คือคนที่เป็น perfectionist เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบบต้อง perfect ในทุกๆด้านเนาะแต่แบบสมมุติว่าด้านการเรียนใช่ไหมคะ คือสมมุติว่าอูมิแบบ เป็นคนที่ชอบให้ตัวเองเนี่ยจะได้เกรดดีๆเนาะ ใครก็ต้องอยากได้ใช่ปะ และแบบบางทีสมมุติว่าครั้งที่แล้วเราทำเกรดได้ไว้ดีเนาะ เราก็จะ suffer เหมือนแบบทำให้ตัวเองกดดันแล้วก็เครียด ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ไม่มีใครบอกว่าต้องได้คะแนนเท่านี้นะ ไม่มีนะคะ มีแค่ตัวเองคนเดียว ก็จะเครียดเอง ข้อถัดไป อูมิเป็นคนเกลียดหนังผีนะคะ ข้อถัดไป ชอบมาเวลมากๆเลยนะคะ มาเวลแบบ ไม่ใช่ Captain Marvel นะคะ Marvel เองเลยอะ อูมิชอบแบบค่ายนี้มากๆ ไม่รู้เรียกว่าค่ายหรือเปล่านะ แต่ว่าอูมิก็เรียกงั้นอะ อูมิชอบมากๆนะคะ คือแบบ เป็น fangirl แล้วก็ชอบดูหนังของเขามากๆ โดยเฉพาะ Endgame ที่ไปดูมานะ คือแบบ oh my god ดีมากเลยนะคะ ร้องไห้ประมาณแบบ3รอบอะแต่คือแบบน้ำตามันไม่ได้ไหลออกมานะ เพราะคือแบบพยายามกั้นเอาไว้ เพราะแบบว่าตอนนั้นแบบแต่งหน้าไง และคือใส่ทามาสคาร่าอยู่แล้วถ้าเกิดร้องไห้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามาสคาร่าตัวเองกันน้ำหรือเปล่านะจำไม่ได้ ก็เลยกลัวแบบหน้าเละไง และตอนนั้นมันยังไม่ห้างยังไม่ปิดไงคนก็อาจจะเห็นก็เลยแบบ อย่าร้องไห้นะแต่คือน้ำตาคลอนะคะอูมิ ไถผมหรือโกนผมเนี่ยแบบตรงเนี้ย อูมิจะชอบแบบบางทีอูมิก็จะแสกกลางบางทีอูมิก็จะแบบไว้ข้างเดียวไปเลยมันแล้วแต่นะคะอารมณ์ ก็คือเพื่อนๆก็จะถามว่าทำทำไม มันยังไงทำตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างงี้อูมิทำตั้งแต่ป.3 นะคะ ตอนป.3 นี่คือผมมันไม่ได้ยาวขนาดนี้นะโอ้โห ตอนนั้นนี่คือแบบโกนตรงนี้ใช่ไหมแล้วข้างบนก็สั้นอะคือแบบมันสั้นแบบสั้นอะมันไม่ได้ผมลงมาอย่างเงี้ยเป็นผมแบบเนี้ย คือตอนนั้นแบบตอนเด็กๆอูมิก็เห็นคุณแม่ทำใช่ป่ะแล้วก็คิดเออเก๋อะมันเก๋มากคือแบบมันไม่มีใครทำใช่ป่ะคือลองดูดิถ้าเกิดเราดูเด็กทั่วๆไปอะ มันไม่มีใครทำถูกไหมอูมิก็เลยแบบและโรงเรียนอูมิเนี่ยเป็นโรงเรียนที่สามารถแบบทำผม แบบไม่ต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องถักเปียอะไรอย่างนี้เราสามารถตัดผมตามใจชอบได้แต่คงไม่ใช่แบบ ทำผมสีชมพูไปโรงเรียนนะคะก็คือแบบอันนี้โรงเรียนเก่านะคะตอนโอเค สีผมของอูมิเนี่ยสีนี้เลยอ่ะมันจะชอบมีคนทักอูมิว่าอูมิย้อมผมใช่ไหมคะอะไรแบบนี้ไม่นะคะอูมิไม่ได้ย้อมผม ไม่เคยย้อมผมเลยอะไรประมาณนี้ มันเป็นสีผมธรรมชาติเลยเนาะ ก็ นี่ สีน้ำตาล อ่อนประมาณนึงเพราะมันไม่ได้เข้มมากแต่ก็ไม่ได้อ่อนมากแต่ตอนเด็กๆมันจะอ่อนกว่านี้เนาะมันค่อยๆเข้มขึ้น14อูมิเผลอพูดไปเมื่อกี้แล้วว่าตั้งแต่ในชีวิตนี้ไม่เคยย้อมผมเลยนะคะคือแบบอาจจะมีคิดบ้างว่าทำแบบตรงปลายนิดนึงดีไหมแต่ว่าคิดกับตัวเองว่าแบบไม่ต้องย้อมผมหรอกเพราะว่าผมเราเนี่ยสีมันก็โอเคอยู่แล้วก็ไม่ต้องย้อมเนาะในข้อที่15เทศกาลที่อูมิชอบที่สุดนะคะคือเทศกาล คริสต์มาสหรือปีใหม่นะคะคือ มันไม่ใช่แค่ว่าได้ของขวัญอะมันรู้สึกแบบว่า มันจะมีบรรยากาศและความรู้สึกอะไรที่รู้สึกว่าชอบ ช่วงคริสต์มาสมากๆเลยนะคะมันรู้สึกแบบ ไม่รู้ดิชอบแล้วก็วันเกิดนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบ วันเกิดฉันนะฉันเกิดวันนี้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่รู้สิรู้สึกแบบมันพิเศษ เนาะ ก็คือข้อที่16อูมิทำ YouTube ตอนแรกเพราะว่าเห็นเพื่อนทำนะคะ คือตอนแรกสุดนะไม่ใช่ channel นี้นะอูมิเคยทำมาก่อน channel หนึ่งเป็น channel แบบ ไม่รู้สิ ทำเกี่ยวกับละครตุ๊กตาเนาะแล้วมันไม่ได้เป็นคุณภาพอะไรที่ดีเลยนะเพราะว่าตอนนั้นเด็กอยู่แบบป.3 อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแค่อยากถ่ายวิดีโอเล่นตุ๊กตากับเพื่อนแค่นั้นแล้วก็เลิกนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะไรอย่างงี้ แล้วหลังจากนั้นก็เลิกทำ YouTube จริงๆตอนนั้นก็ไม่ได้ทำจริงจังหรอกแค่แบบอยากจะโพสแล้วก็โพสอะไรประมาณนั้น แล้วเราก็เลิกทำช่องนั้นถูกไหม แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะทำ YouTube แล้วเราก็เห็นเพื่อนสนิทก็คือแบบ เขาเพื่อนสนิทตอนนั้นนะเขาทำแล้วเราก็แบบ จริงๆมันก็น่าสนใจดีเนาะแล้วก็แบบโดยส่วนตัวเนี่ยชอบพูดกับตัวเองเหมือนว่าถ่ายวิดีโออยู่อะ เหมือนถ่ายวิดีโออยู่แต่ไม่มีกล้องนะคือแบบเป็นคนที่ชอบ ก็เลยคิดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ทำมันไปเลยดีไหมอะไร แบบนี้แต่คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัดต่อนะคะแค่ชอบถ่ายวิดีโออย่างเดียว ก็นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของช่องมีนะคะ ข้อที่17นะคะ อาชีพที่อูมิอยากเป็นตอนโตเนี่ย อยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะ คืออย่างที่บอกว่าอูมิเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับการแต่งตัวหรือแต่งหน้าเนาะหรือว่าแฟชั่นอูมิเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบอะไรอย่างนี้ชอบ mix and match เสื้อผ้าเนาะก็เลยแบบ ตอนโตอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่นแต่คือแบบถ้าเปิดร้านของตัวเองก็ต้องแบบ ต้องมีความทำเรื่องเปิดร้านทำนู่นทำนี่แล้วมันแบบอูมิไม่ได้อยากทำเรื่องนั้นไงแค่อยากออกแบบเสื้อผ้าก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบแฟชั่นดีไซเนอร์อะไรอย่างงี้ข้อที่ 18 นะคะ ช่อง YouTube ที่อูมิชอบมากที่สุด จริงๆอูมิชอบหลายช่องนะคะแต่คือช่องที่แบบอูมิจะมักดูเวลาแบบ พอเขาโพสต์วิดีโอปุ๊บก็จะดูปั๊บแล้วคือแบบดูเรื่อยๆสนุกสนุกเนาะถ้าสำหรับแบบ เป็นคนนะแบบเป็นคนมันจะมีแบบ การ์ตูนกับแบบคนเนาะก็จะเป็นถ้าเป็นคนก็คือ Bear Hug Production นะคะคืออูมิชอบพี่ซานพี่การแล้วก็ทีมงานมากๆเลยเนาะ คือดูแล้วแบบเพลินแล้วก็สนุกมากๆเลยเนาะและสำหรับYouTube อีกช่องหนึ่งจะเป็นแบบเกี่ยวกับแอนิเมชันนะคะก็คือ Real Peach นั่นเองเนาะอูมิก็ชอบดูเพราะว่ามันตลกแล้วก็ดูเพลินแล้วก็แบบว่าจริงมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 19 นะคะ ตอนเด็กๆอูมิเป็นคนที่มักจะหลับค่อนข้างยาก ตอนเด็กเนี่ย โดยเฉพาะก่อนวันที่จะเปิดเทอมเนี่ยอูมิจะหลับยากมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือหลับง่ายขึ้นแต่บางวันก็จะหลับยากขึ้นนิดนึง เวลาแบบสมมุติว่าเรา ไปทัศนศึกษาที่ต้องไปแบบนอนค้างก็จะหลับยากขึ้นมาประมาณนึงแต่มันจะไม่ยากเท่าสมัยก่อนคือสมัยก่อนนี่คือนอนแบบเครียดหนักมาก ข้อต่อไปนะคะคือข้อที่ 20 ช่อง I'm UMI Channel นะคะ ครบ 1K แล้วค่ะ 1K หรือว่า 1,000 subscriber นะคะ คือแบบว่าอูมิดีใจมากๆเลยที่ว่า มีคนติดตามอูมิถึง 1,000 กว่าคนแล้วนะตอนนี้ คือก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ติดตามแล้วก็ดูวิดีโอของอูมิไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาโดยตลอดนะ อูมิก็ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆเนี่ยก็อูมิจะไม่มีวันนี้นะคะที่จะมาถึง 1,000 ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้อูมิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เผื่อเราจะไปถึง 2,000 2K ได้หรือว่า 2,000 subscriber นะคะ แล้วก็ like comment สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ